สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมจ๋าสวนบุญประจวบนะครับ กับที่นี่เลยครับสวนบุญประจวบ จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับกล้วยไม้นะครับ แล้วก็ไม้มงคลรวมถึงบอนสีด้วยนะครับ อยู่ที่นี่เลยครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ดูแลกล้วยไม้สกุลช้างนะครับ ว่าสาเหตุที่เกิดอาการใบเหลืองตั้งแต่โคนมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป นี่นะครับ อาการที่ผมพูดไปข้างต้นว่า ช้างนะครับ ที่จะมีอาการใบเหลืองแบบเนี้ย ที่เขาจะ ทุกอย่างสวยงามหมด แต่ทำไมใบล่างมันถึงเหลืองที่เขาทิ้งใบนะครับ ให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูกัน นะครับ สังเกตจากรากนะครับ รากถ้ามีอาการ ถ้ามีอาการเหี่ยวแบบเนี้ย เหี่ยวและปลายรู้สึกปลายรากไม่เดินแล้วประมาณอย่างนี้นะ เขาจะต้องทิ้งใบนะครับ แล้วก็รักษาต้นไว้นะครับ รักษาตัวลำไว้แล้วขึ้นยอดใหม่ขึ้นมา แล้วเขาจะทิ้งใบไปเรื่อยๆนะครับ พอทิ้งใบนี้เสร็จแล้วถ้าสังเกตดูจะเห็นใบเนี้ยเริ่มจะเหลือง เหลืองเพราะอะไร เหลืองเพราะอันดับแรกเลยครับ สังเกตรากที่เราเหี่ยวเนาะ เนี่ยที่เหี่ยวแล้วที่เป็น ตัวรากเขาจะเป็นตัวเนี้ยเขาเรียกว่ารากอากาศนะครับ ด้านในจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว ด้านนอกจะเป็นฟองน้ำเพื่อเขาจะดูดซับน้ำ ได้สารอาหารเข้าไปที่ลำต้นของเขานะครับ แต่ตอนนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่ารากเนี้ย ขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำทำให้ใบล่างสุดของเขานะครับ เกิดอาการทิ้งตัวนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเอาไปเลี้ยงยอดใหม่ เขาต้องทิ้งใบเก่านะครับ ลักษณะเดียวกันกับบอนสีเหมือนกัน บอนสีถ้าคือ ถ้าความไม่สมบูรณ์เขาจะทิ้งใบเก่านะครับ ต้นไม้ทุกชนิดจะทิ้งใบเก่า เพื่อรักษาใบใหม่เอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือให้เราดูนะครับว่ารากของเรามันเหี่ยวไหม ถ้ารากมันจะเป็นเขียวๆแล้วเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย นะครับ แล้วปลายรากไม่เดินแล้ว อย่างเงี้ย เป็นอาการของช้างขาดน้ำนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้ แล้วถามว่า ถ้าเหลืองแบบนี้ทำไงตัดทิ้งได้เลยไหม ตัดทิ้งได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ก่อนปึ๊บ ปิ้งอุปกรณ์มาแล้ว อันดับแรกคือมีดนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือมีดต้องขอคมๆนิดนึงนะครับ อย่างที่สองก็คือแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์สำหรับฉีดมีดนะครับ ฉีดเพื่ออะไร ฉีดเพื่อไม่ให้เชื้อโรคที่ติดอยู่กับมีดเราอาจจะไปทำอย่างอื่นมานะครับ อันนี้เราฉีดไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับ ถ้าในการตัดที่โคนเนี่ยทาปูนก็ได้ไม่ทาก็ได้สำหรับผมไม่ทาเอาแบบง่ายๆ ประมาณนี้ให้สังเกตที่ คือเราตัดอย่างนี้แล้วนะ คราวนี้ ถามว่ามันขาดน้ำ เพราะอะไรถึงขาดน้ำบางทีด้วยฤดูหนาวนะครับวันที่ ถ่ายคลิปนี้นะครับ จะเป็นช่วงต้นปีนะครับ อากาศจะเป็นอากาศฤดูหนาว พออากาศฤดูหนาวเสร็จปุ๊บ อากาศจะแห้งแดดจะแรงนะครับแล้วลมจะมากนะครับก็จะขาดน้ำ แล้วเราลดน้ำเวลาไหนเหรอถ้าสำหรับผมนะในความเข้าใจของผมเองผมจะลดน้ำช่วงเวลาตอนเช้านะครับ เช้าก็คือประมาณสัก พระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะไม่ควรลดนะครับเวลากลางคืนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมันจะเหมือนต้นไม้จะเหมือนกับเรานะครับคิดง่ายๆเลยว่า ต้นไม้เนี่ยจะมีเวลาที่พักผ่อนเหมือนกันนะครับ ต้นไม้พักผ่อนอยู่นะครับเอาน้ำมาลดเขาจะยังไม่ อ่าเขายังไม่ดูดซับเหมือนกับเราเรานอนหลับอยู่ให้เรากินข้าวเรากินไม่ได้ครับคิดง่ายๆธรรมชาตินะครับอย่างที่สองเลยนะครับ เราลดเวลากลางคืนมันเป็นช่วงเวลาของต้นไม้กำลังคายน้ำนะครับพอเราคายน้ำเสร็จปุ๊บเรามาลดมันก็คายน้ำอยู่นะครับพอหมดเวลาลดเสร็จปุ๊บพระอาทิตย์ขึ้นนะครับมันยังคายน้ำอยู่สสรุปแล้วว่าการลดตอนกลางคืนนะครับต้นไม้คายน้ำอย่างแรกเลยการลดตอนคืนจะเป็นอะไรเป็นเชื้อราครับ อย่างที่สองต้นไม้ไม่รับน้ำนะครับอันนี้ต้องลองดูนะ แล้วประเด็นหลักๆเลยอย่ารดน้ำเวลาตอนกลางวันครับแดดร้อนไม่ควรรดน้ำ บางคนบอกว่าอากาศร้อนงั้นเราต้องรดน้ำรดน้ำไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่ารดน้ำกลางวันจะเป็นยังไง แทมแทมแทมมาแล้วครับผม รดน้ำกลางวันจะเป็นยังไงเหรอรดน้ำกลางวันจะเป็นแบบนี้ครับเขาเรียกว่าอาการใบบวมน้ำครับ รดน้ำตอนกลางวันเราคิดง่ายๆว่าทำไมใบถึงบวมน้ำเราคิดง่ายๆกับชีวิตเราเองนะครับถ้าตอนกลางวันอากาศร้อนมากเลยแล้วเราไปอาบน้ำเราจะเป็นยังไง นั่นก็คือเราจะไม่สบายครับผมต้นไม้เหมือนกันอากาศร้อนมากนะครับ ไปรดน้ำเป็นยังไงครับใบบวมน้ำนะครับอันเนี้ยสำคัญเลยนะครับผมจะแบบว่า ทุกอย่างผมจะอ้างอิงกับชีวิตคนเราเลยนะครับเพราะว่าตามหลักตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติคือทุกอย่างต้องมีการปรับตัวนะครับถ้าตอนกลางวันแดดแรงมากรดน้ำใบบวมนะครับ แล้วสรุปเลยว่ารดน้ำเวลาไหนดีสุดนะครับตอนเช้าเวลาประมาณสักหก เจ็ดโมงเช้าดีกว่าเจ็ดโมงเช้าไม่เกินเก้าโมงนะครับตอนเย็นเวลาไหนดีสุดก็คือ สี่โมงเย็นนะครับไม่เกินหกโมงเย็นจะดีที่สุดห้ามรดก่อนสี่โมงเย็นแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นอ่ะบ้านเราอ่ะแดดจะแรงนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วย กับเคล็ดลับ การดูแลช้างแบบง่ายๆนะครับง่ายๆการรดน้ำการอะไรแค่ง่ายๆแค่นี้พอนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เพจสวนบุญประจวบแล้วก็ช่องสวนบุญประจวบ Channel นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพี่ๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันมานะครับหรือว่า อย่าลืมติดตามในไลฟ์สดนะครับคอมเมนต์ในไลฟ์สดผมจะเอามาทำคลิปดีๆนะครับเพื่อคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ